I got a switch in my head. I go from living to dead. You got me seeing all red. Now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said. I'll make you have some regrets. And no, I never forget. So now you have a few debts. That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain, which has determined your fate. I've never seen so clear. I feel the end and it's near. The day of reckoning's here. The sound of deafening fear. Uh.
กราบสวัสดีครับอยู่ผม 14K นะครับ วันนี้ก็มา solo rank อีกเหมือนเดิมครับผม ซีเนียลโรมมิ่งนะครับ คอน สี่สิบ ดาวครับผม หาตำแหน่งไหนผมก็เล่นนะครับ roam เฮ้ยโกโซโลเนี่ย รุ่นก็ไปเทมกำลังแฝงเดี๋ยวผมขึ้นไปให้นะครับ เอามาเป็น execute นะครับตาเนี่ย อาจจะคุ้มสุดแหละสำหรับซีเนียล <laughs> ยังไงดีช็อตนี้ เทรดบ่น่าไหวครับต้นเกม ถ้า ยู เอ บ่แม่นนะ มันเป็นพลังแฝงเผานะเทรนต้องระวังมันฟิกไทยครับ โดนเลียตีธรรมดาจะตุยแล้วผม กลับก่อนแล้วกัน
โจมตี
อืมบนโดนยับเลยวะ เป็นล่างกระตึงครับผม สลิมโพนะกลาง เคลียร์ก่อนเลยนะครับผม เหมือนมีคนโดนนะ ลงซานิด เฮ้ย ไม่ใช่ซานิดนี่ว่าวิโลว่ะ <laughs> ทรงเหมือนซานิดจัดเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอาสุดบ่เนี่ย เฮ้ย เอาสุดว่ะ ขอร้านหน่อยละกัน <laughs> เฮ้ย เอาสุดว่ะน้องอ้อยตัวเนี้ย บ่มีลงนะเพื่อน โอ้ย มาตอนให้แน่นะ อีกสกิลขาจัง รอเมียดมาเคลียร์เมียดนะครับผม บ่เอาคลิปนะเฮา เดี๋ยวเพื่อนจะจนไปนะ เราไปเก็บกันนะครับผม ถ้าเกมแบบบ่ตามกันไปก็แยกดันนะครับ คู่ล่มเลยเลยอ้อย ค่อยวาบลงไปครับผม ให้เอลซูแบบเปิดแมปโซนให้เพื่อนก็ได้นะ เลทไปน่าจะเล่นง่ายนะครับเรา สลิมกว่าจะเกิดนะ ผมก็ได้ก็สะท้อนนี่ละ โอ้ ตีแบบบ่ย้านผมลาดเลยอะ ไหนลองหน่อยดิ โห พาณิชย์เอาเลย มันเอาผมสุดด้วย เฮ้ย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  ใครเร็วกว่าครับ อันตีกับ เอ็กซ์คิว
skill ultimate พร้อมแล้ว
เกือบล่มแล้วผม
เลนกลางของเราถูกโจมตี
มีไผลงว่างเนี่ย ดูทรงยังไงน้องอ้อยเขาสุดหรือเปล่า กะจังหวะลงยากจัดเลยครับ น้องอ้อยเนี่ย แบบเป็นยานยังพอแบบเข้าใจนะว่ามันจะเข้า อันนี้แบบมันโหนซื่อๆก็แล้วแต่มันนะครับ เนี่ย ต้องได้อะนะจอร์ดเนี่ย เฮ้ย ผิวอยู่นะ เฮ้ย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  โอ้ ตัวนี้สเต็ปมันได้ครับ หาคนลงกันตอนเนี้ย เข้าไปดิเพื่อน มีอันตีนะ เปิดอันตีแล้วยังไงวิโล นี่แหละช็อตนี่แหละเท่เลย เนี่ยได้ตัวเดียว อย่าไปโดนอีก เกมเหมือนจะกลับมาเป็นของเรานะครับผม มีของกับเก่งครับแต่ละตัว ยู เอ เอลซู โบกระยะไกลนะ อืม โดนทิ่มไปดิ เหลือสิบเปอร์ครับเอลซู
skill ultimate ยังไม่พร้อม
หาตังค์ไปนะครับผม เริ่มกันต้องการตังค์เหมือนกันครับ หาดักเลนก่อนครับบัดเนี้ย มีตังค์แล้ว เล่นกลางยังแข็งกันอยู่นะครับผม โคตรตึงนะ ป้อมยังบ่เสียกันเลยอะ สวย ยิงธรรมดาไปสวยครับ แต่เสียอันตีง่ายไปนะยูซุ โอ้โห โดนได้ไงอะ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ปล่อยบ่นมาแล้วอะ น่าคอจะเคลียร์แท็บเลย โอ้เจ็บเกิน จาน ยิงขนาดนี้ โอ้โห ลงฟรีเลย บ่เล่นต่อด้วยอะ อ้าว สลิมตายยังอะ โดนแล้ว โดน ยู เอ ผมแล้ว มันยิงแบบบ่สนใจไผเลยอะ เมื่อกี้เนี่ย เฮ้ย รับไว้วันเนี่ย ดาเมจบ่พอครับ ผมเหมือนจะตายก่อนนะ ก็อยากได้กลางเลยดูทรงแล้ว เหมือนจะมั่วนะ แต่ก็ได้ <laughs> มันแรงอ่ะ เก่าไปหมดเลย เฮ้ย นครล่ม อีเมทเฮา มันจะเอาเมทเฮาอะ วนไปผมก็ต้องตามไง โอ้โห ล่มเลยน้องอ้อย เอ็กซ์คิว ดิ นี่ แก้แค้นให้แล้วเพื่อน ได้ไกอาเลยครับผม น่าจะกันนิเลียขึ้นมาอีกบาง อยากใส่แอนตี้ได้นี่บวกดี วางแถบหน่อยเพื่อน บ่ค่อยไปโซนให้เลยนะผมก็ได้ เล่นโลมก็แยกด้านหาเงินอย่างเดียว เงินอันดับสองแล้ว เนี่ย อย่างน้อยก็ลงทันน่ะ สวนดิ วีโลเป็นออฟเลนครับ แยกดันแบบเพลินๆเลยอะ ยังไง เห็นบ่เนี่ย เอลซูยังบอรี่นะ
โจมตี Dark Slayer
หาซิปเปอร์นี่นะสลิม มาแล้วตัวเปิดไฟมาแล้ว นครหายนะครับผม ใจเย็นๆนะ ค่อยๆไปครับเอา นครบ่โผล่เลยนะ ตอนนี้มันเข้าถึงตัวบางเข้าได้เลยอะนครตอนเนี้ย ร้อยป้อมแบบหน้าด้านๆนะครับ <laughs> เนียนจัด อ่า เหมือนจะมีประเด็นแหละ มันก็ยิงแต่ผมอะสลิมอะ เอาดิ มีก้อนสะท้อนนะ สวย <laughs> คิวลั่นเลย อ่า ลงไว้กับว่าท่านนะ ล่มอีกแล้วน้องอ้อย ต้องเยซูละกัน โอเคครับ นครล่มด้วย ไปรับเพื่อนก่อนนะ ป้อมกันเพื่อน ปล่อยมันไปแล้วมานี่มันโตโกง อ่า มั่วแล้ว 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 มั่วแล้วหนึ่ง เฮ้ย จบเลยวันเนี่ย ผมแข่งคลิปเลยนะ บ่ค่อยจะหิวดาวปานไหนครับผม บ่ต้อง <laughs> บ่ต้องให้ป้อมตีคลิปเลยครับ ตีผมแทนเลย เฮ้ย สวยจ้า จีจีครับผม เอาเวียงทัง โคตรตึงนะครับ เสียกลางกันไหลเลยนะครับผม ขอเอ็มได้บ่ นานๆที่ได้เล่นโลม ข้างเลยผม ดาวนี่ข้างเลย สี่สิบเอ็ดนะครับได้อันดับที่สองครับผม บ่ค่อยจะมีประโยชน์เท่าใดครับ <laughs> มีแต่ลานเพื่อน ผมก็บ่ค่อยเป็นเมนโลมครับ ขาดตัวใดก็เล่นนะ ชิวๆไปครับ ยูเอนะได้เอ็ม เดี๋ยวผมไปลงแรงต่อนะครับ ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยวไปกดโซโลแรงต่อแหละครับ โอ้ยูเอเม็ดฝานี่ว่า ผมเพิ่งสังเกตนะเนี่ย เล่นดีจังนะครับ ใจดาเมจแบบเป๊ะมากเลย ห่างหุ่นก็เป็นเทนนะครับ เอ็ม วี พี เล่นดีจริงครับเทน ไปนะครับ เจอกันครับ เจอกัน